สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับภูมิพันธ์ตุลากันนะคะ ช่องภูมิพันธ์ตุลากันเมื่อนี้หลังจากที่ทำต้มโคล้งปลานิลเสร็จเรียบร้อย ก็มากินในห้องค่ะ มาด้วยค่ะพี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะ วันนี้มีข้าวเหนียว นี่ค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่อ่อนๆค่ะพี่น้อง จะออกสีม่วงนิดนึง แต่ว่าเป็นข้าวเหนียวที่หอมนุ่ม แล้วก็เป็นข้าวเหนียวที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยค่ะ ไม่ค่อยหวาน มีประโยชน์มาเด้อค่ะ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง รสจัดจ้าน อือหือ
ครับ สวัสดีครับ
ครูสำลิดตุลากันค่ะ สามีครูพันตุลากันพี่น้อง กินข้าวกับกินสองคนนี่แหละค่ะ นี่ค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อ
ว่า
เป็นไง
โล่งคอ
อืม เพราะว่ามันมีจะมีสมุนไพรเยอะ สดแล้วก็โล่งเลยค่ะพี่น้อง โล่งเลย อืม แซ่บค่ะแซ่บ มาเด้อค่ะ กินข้าวอยู่บ้านพระครูพี่น้อง อาทิตย์นี้ไม่ได้กลับบ้าน แซ่บแซ่บค่ะ อ่ะ น้องบ้าง
วันนี้ข้าวเหนียวครับ วันนี้มีข้าวเหนียว อ่อนนุ่มข้าว
ไลบรารีเนาะ
ไรเบอรี่
น้องสาวน้องเตือนใจเอาให้มา ลูกๆน้องแมวนอนหมดแล้วค่ะพี่น้อง ตื่นขึ้นมามาเล่นแล้วก็ กินข้าวแล้วก็นอน หอมไหมพี่ฤทธิ์ หอมเครื่องเทศเนาะ เครื่องเทศก็ นำมาจากชัยภูมิค่ะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้นหอม กับชีฝรั่งปลูกไว้หลังบ้านพักครูนะคะพี่น้อง เก็บมาใส่ มะขามเปียก ปลานิลทุกอย่างเลยค่ะ นำมาจากชัยภูมิค่ะ เราไม่ต้องไปซื้อ แต่ก็มีคุณค่าทางอาหาร เพราะว่าเราได้โปรตีนจากปลาแล้วก็มีผัก เราก็กินแบบนี้แหละค่ะ กินแบบพอเพียง ไม่ต้องมีอะไรมากมาย เราก็สามารถที่จะอิ่มอร่อย แล้วก็ได้คุณค่าทางอาหารค่ะ โอ้ยโล่งโล่งโล่ง แซ่บแซ่บ อร่อยมากเลยค่ะ น้ำนี่ก็จะนัว ขุ่น เพราะว่าครูพันตำเนื้อปลาลงไป เหมือนกับ เป็นไง
บาดคอ ร้อนคอ อร่อยมากเลย
มันมีไอ้ ใบพริกดีปลีด้วย ที่เป็นสมุนไพรเก็บมาจากนาปลาดอก ปลาดอกล่าง พี่สาวคุมกัน มันก็เลยรสรสร้อนแรง แซ่บค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินคนละถ้วยกับครูฤทธิ์ อุ้ยหวานแซ่บนัว
ปีนี้ปีนี้แล้งตอนแล้งว่าจะลอกบ่ออีกว่าจะเอาปลานิลกลับมาปล่อยอีกว่าเอาปลานิลเอาปลานิลมาปล่อย
มะขาม
เอาไปต้มโคล้งอีก
อร่อยค่ะพี่น้องมาเด้อ แซ่บ หวาน แซ่บหนัว อืมพี่น้องเบิ้ง สังเกตเบิ้งสีน้ำหอม ปลานิลเราก็ทำกับข้าวได้หลายอย่าง แล้วแต่เนาะ ลาบก็อร่อย ทำอะไรก็อร่อยปลานิล ต้มยำก็อร่อย ต้มโคล้งก็อร่อย
ข้าวก็งามครับ ข้าวเหนียว
ถ้าอยู่ใกล้กันก็อย่าไปส่งกันทีเนาะพ่อ พี่น้องมึงอ่อนอ่อนเด้ รีดเหลือเยอะไหม
<coughs> มาสองสองสามรอบ
อ๋อ ไรเบอรี่ อ่อนนุ่ม ข้าวใหม่หรือข้าวเก่า
ใหม่
เหรอ อร่อยมากค่ะ
เก่าหมดแล้วครับไปเลย
ต้มโคล้งปลานิล อันนี้กับ ตะกร้าด้วยค่ะพี่น้องเนี่ยตะกร้าคุณพ่อง่ามชมชื่นคุณพันเอามาขายให้คุณพ่อด้วย ใบละสองร้อยบาทค่ะเฮ็ดยากยากหรอกเพื่อพ่อที่ได้ค่ะอีกสี่หน่วยด้านหลัง ยังไม่ได้เอาไปขายอยู่ค่ะ ขายยากอยู่ เดี๋ยวจะขายให้ผู้ปกครองนักเรียนแหละ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาไปขายรอบ้านจักหน่อยจะขาวกัน อร่อยไหมพี่เล็ก อร่อยมากไหม
อร่อย
ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ ให้เกียรติเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ การสอนภาษาไทยที่ประสบผลสำเร็จนะครูพันธุ์จะถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจะได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ ครูพันธุ์มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะ เผยแพร่ขยายผล สืบเนื่องมาจากครูพันธุ์ ประสบความสำเร็จในหน้าที่ราชการการได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูเชี่ยวชาญ ย้อนหลังตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วสิบสาม เชิงประจักษ์ค่ะ ก็ผลงานรางวัลระดับชาติ สาม รางวัล รางวัลครูผู้สอนดีเด่นรับเข็มเชิดชูเกียรติพระนามาภิไธยยอดสท แล้วก็รางวัลครูผู้สอนดีเด่นภาษาไทย แล้วก็รางวัลครูรุสดุดีค่ะ แล้วก็นวัตกรรมที่ใช้ก็จะเป็นในเรื่องของอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ในสามเดือน ครูพันธุ์ก็มีเป้าหมายในการจัดทำช่องก็คือต้องการที่จะขยายผลให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จะได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากัน ครูพันธุ์ ตุลากันก็ถ่ายทอดในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่น ในเรื่องของการจักสานตะกร้า คุณพ่อก็อายุ แปดสิบหก ปีแล้วค่ะ แต่ว่าท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสืบสานถ่ายทอดภูมิปัญญาไทย ครูพันธุ์ก็ จัดให้ท่านเลยค่ะ เพราะว่าท่านมีความสุขที่ได้เผยแพร่ขยายผลถ่ายทอด ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานจะได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ แล้วก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ในครอบครัวในครัวเรือนค่ะ เพราะว่าตะกร้าใบหนึ่งก็ใบละสองร้อยบาท แต่ว่าขั้นตอนในการทำอ่ะทำเยอะทำยากมากเลย ทุกขั้นตอนค่ะ ทุกขั้นตอนแต่ว่าตะกร้าของพ่อนี่ก็แข็ง แข็งดีมากเลยค่ะ แข็งดีมากเลย แล้วก็ เอ่อ ลูกค้าที่ซื้อไปก็ชื่นชม ว่า แข็งแรงทนทานนะคะ แข็งแรงทนทาน เพราะว่าพ่อคุณพ่อบรรจงสานด้วยความประณีต แล้วก็ใส่ใจในการทำทุกรายละเอียดค่ะ ก็จะทำให้ผลงานออกมาดี แล้วก็ในเรื่องของภูมิ วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงของครอบครัวครูพันธุ์ ตุลากัน ไม่ว่าจะเป็นทำไร่มันไร่อ้อย เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ทุกอย่าง ที่อยู่ในสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะพี่น้องก็ นำมา จุนเจือในครอบครัวเราก็เป็นการลดรายจ่ายเพิ่มพูนรายได้ให้กับตนเองถ้าถ้าเขาบ่ได้ซื้อเนี่ยก็ถือว่าเขาได้เพิ่มรายได้ด้วยค่ะ อย่างพวก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้นหอมผักชีอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้ปลูกเองนะเราก็จะได้ซื้อกำละสิบบาทสิบบาทสิบบาท อ่ากว่าจะนำมาประกอบเป็นอาหารแต่ละอย่างได้ในแต่ละวันก็หมดเงินไปหลายตังค์แต่ว่าครอบครัวของเราก็คือยึดหลักการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะพอมีพออยู่พอกินเราก็สามารถที่จะกินได้อิ่มอร่อยแล้วก็ มีคุณค่าทางอาหารค่ะทางโภชนาการนี่ค่ะ คืออย่างน้อยอาหารแต่ละมื้อก็จะมีโปรตีนมีคาร์โบไฮเดรตมีวิตามินมีผักมีอะไรต่างๆคือครบห้าหมู่พวกเกลือแร่อะไรต่างๆก็มีครบอะค่ะพี่น้อง ก็ไม่ขาดสารอาหารเรากินอยู่แบบพอเพียงเราไม่ต้องใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายฟุ้งเฟ้อแต่เราก็สามารถที่จะดำรงชีวิตแบบพอเพียงได้ ก็ครูพันธ์ก็เดินรอยตามคุณพ่องามชมชื่นคุณแม่แช่มชมชื่นแล้วก็ครอบครัวครูพันธ์ ตุลากันพี่ป้าน้าอาต่างๆเนี่ย โดยเฉพาะคุณพ่อคุณพ่องามชมชื่น คือเป็นต้นแบบให้ครูพันธ์ในเรื่องของความเพียรพยายามความวิริยะอุตสาหะ ความประหยัดอดออม ความวิริยะอุตสาหะในการทำงาน มุ่งสู่เป้าหมายต้องมีความอดทนอดกลั้นถึงแม้ว่างานทุกอย่างจะมีปัญหาอุปสรรคแต่เราก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมีสติ มีสติ แล้วก็แก้ปัญหาอย่างมีสตินะคะเราก็สามารถที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้จนประสบความสำเร็จในหน้าที่ราชการและอีกอย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของความกตัญญู ครูพันธ์ก็สำนึกในบุญคุณของคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาที่ส่งเสียเล่าเรียนให้คุณครูพันธ์ได้รับราชการ นะแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตครูพันธ์ไม่ลืมนะคะครูพันธ์ก็ตอบแทนพระคุณแล้วก็ดูแล คุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาทุกคน ก็คือ เอ่อให้เงินเดือนทุกคนเลยนะคะก็คือหมายความว่าเราอยากจะตอบแทนบุญคุณพระคุณที่ท่านได้เลี้ยงดูส่งเสียให้เราเรียนจนจบ แล้วเราก็ไม่ลืมว่าเราเป็นลูกชาวนาครูพันธ์เนี่ยค่ะเกิดเป็นลูกชาวนา ก็ไปทำไร่ทำนาเหมือนเดิมเสาร์อาทิตย์หรือว่าว่างๆถ้ากลับชัยภูมิปั๊บก็ต้องไปที่ไร่ที่นาที่สวน ถึงแม้ว่าเรามีอาชีพรับราชการแต่เราก็ต้อง เราสามารถที่จะทำไร่ทำนาทำสวนได้เป็นการเพิ่มเพิ่มพูนรายได้ให้กับครอบครัวแล้วก็เป็นการแสดงถึงว่าเรานี่มีความอดทนอดทนอดกลั้นสานต่อ จากคุณพ่องามชมชื่นคุณแม่แช่มชมชื่นในการทำไร่นาสวนผสมทุกอย่าง ทุกอย่างจากประหยัดเหงื่อแรงกาย นะทุกอย่างเลยคือถ้าเราทำเนี่ยถ้าเราไม่ คืองานทุกอย่างสำเร็จได้เนี่ยมันจะต้องอาศัยด้วยความเพียรความพยายาม ความอดทนเป็นที่ตั้ง เราไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีการ แก้ไขปัญหาว่าเออทำยังไงจึงประสบความสำเร็จลองผิดลองถูกค่ะพี่น้องทุกอย่างเลย แม้กระทั่งการสอนของคุณครูพันธ์ก็เหมือนกันการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้วันหนึ่งเนี่ยค่ะครูพันธ์ก็สร้างและพัฒนานวัตกรรมล้มลุกคลุกคลานอันนี้ใช้ไม่ได้อันนี้ต้องปรับต้องปรับต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะตั้งแต่ที่ ตั้งแต่ครูพันธ์ บรรจุจนถึงปัจจุบันครูพันธ์พัฒนานวัตกรรมแล้วก็พัฒนาผู้เรียนพัฒนาตนเองด้วยค่ะพัฒนาตนเองแล้วก็พัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วย เพื่อนข้าราชการครูนะพัฒนาโดยใช้กระบวนการ พี แอล ซี นะคะทำอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงปัจจุบันครูพันธ์ก็พัฒนาครูสู่คุณภาพผู้เรียนนะก็จะเป็นวิทยาทานเป็นบุญกุศลอย่างใหญ่หลวงที่เราได้ช่วยเพื่อนข้าราชการครูด้วยในการพัฒนาครูสู่คุณภาพผู้เรียน นะคะ ค่ะก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ